โค้ชเชไม่ได้ผมไม่ได้ยินเสียงโค้ชเชพูดอะไรเลยนะฮะ ปกตินะ ใช่ครับก่อนก่อนหน้านี้ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทางเพจ The Standard นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ยิมเนเซียมที่เป็นสังเวียน รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันเทควันโดรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องเทนนิส พาณิภัคลงแข่งขันกับทาง เมียนมานะครับ ตอนนี้ผ่านยกแรกไปคะแนนนำไปแล้ว สิบเอ็ดต่อศูนย์ นะครับ
กีฬาครับ
เส้นทางสู่เหรียญทองซีเกมสมัยที่สามติดต่อกันของเทนนิสค่อนข้างสดใสเลยครับตอนนี้
ใกล้ๆเห็นถ้าท้ายเป็นคนกิน อาจจะไม่ไม่ครบยกครับนะครับ นี่ฮะ ครับ ครับ คนเยอะครับ ใช่ครับผม แล้วอ่า สี่แล้วครับ สิบสี่แล้วครับสิบสี่แล้วนะฮะหนึ่งหัวสิบสี่นะครับ
คะแนนตอนนี้ สิบสี่ต่อศูนย์ แล้วนะครับ ในยกที่สอง
ใช่ใช่ได้ได้ได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าฮะอ่าเตะครับ ใช่ครับผมตอนนี้ก็ห้าคอนเสิร์ต อ่า ครับพยายาม ดูดู เขาแบบว่าเขา จะทำยังไงครับว่าเขาเขาไม่ติด โดนโดนครับโอ้โหโดนโดน ตั้งไม่ขึ้นครับ ครับ โอ้โหใจเขาต้องออกแน่ครับเพราะว่าต้อง สิบหกครับสิบหกครับ อ่าคุณ
ตอนนี้คะแนนในยกที่สองนะครับ
ว่าสถิติของเทนนิสสองปีเดือนไม่แพ้ใครนะฮะ
ขึ้นไป สิบ หก
ก็แล้วนี่เป็นแมตช์ที่ โอ้โห ครับผม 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 ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม อ่าตีอีกแล้วครับตีตีอีกแล้วครับ เจ็ดเจ็ดของเจ็ดไปแล้วนะครับเจ็ดของเจ็ดไปแล้ว เหลือสองนาทีก็อีกนะครับในยกสามผมว่าน่าจะดู จำเป็นครับ ครับผม อยู่ได้ใช่ไหมครับ อยู่ได้ใช่ไหมครับ อยู่ได้ใช่ไหมครับอยู่ได้ใช่ไหมครับ อยู่ได้นะฮะ อ๋อครับ ได้อยู่นะฮะได้อยู่ โอ้โหคุณนิทัศน์นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆน่าน่าจะเอามือไปกระแทกจริงๆฮะ กระแทกระหว่างจมูกกับปากฮะอ่าฮะ อ๋อครับผม เดี๋ยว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 นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอส้นมือเทนนิสแล้วกันนะครับ
แต้มตอนนี้ สิบแปดต่อศูนย์ นะครับผ่านไปสองยกครับ
อันนี้อันนี้โชคดีมากครับต้องบอกว่าทั้งสองท่านโชคดีมากที่ยินเสียงชัดเจนเนี่ยเพราะว่าที่สนามที่สนามแห่งนี้เงียบฮะเงียบไม่มีใครเลยไม่มีใครเชียร์อะไรเลยฮะ อ่า
บรรยากาศเงียบผิดปกติมากครับ
ครับ ครับผม ครับ สี่สิบเก้ากิโลกรัมครับ ครับเขาบอกว่าเห็นที่ถามมาเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะไปแข่งขันเนี่ยก็อาจจะลงรุ่นห้าสิบสามอีกแล้วนะฮะ อ่าโอ้ยยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองแล้ว ว้า ดูครับ ครับ ใช่ครับ ว่าเราไม่ต้องแข่งจบหรอกครับคือเทควันโดเนี่ยช่างวันเดียว ช่างเมื่อวานครับบ่ายสามเมื่อวานทั้งบ่ายสามก็หายตัวไปแล้วครับ ให้คุณพ่อพาไปทานใน รอบเดียวครับเพราะว่าเทควันโดแข่งวันเดียวจบครับ อ่าฮะ ครับก็คุมน้ำหนักกันมาแล้วก็ช่างตอนประมาณ ครับ ช่างมันเถอะครับ <laughs> น้ำหนักก็คือช่างมันเถอะผมช่างมันเถอะครับ ทะลุครับทะลุ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ดูวิ่งธงฮะวิ่งธงจะเอาธงไตรรงค์มาวิ่งฮะ ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สี่นะผมว่าไม่น่ามีปัญหาครับ ดูมันเหมือนจะผ่อนผ่อนเหมือนกันครับยี่สิบหกศูนย์ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เร่งอะไรมากมายครับตอนนี้ ครับผม ครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ครับอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือผู้สอนแต่ละชาตินะฮะก็จะเป็นเพื่อนของโค้ชเชด้วยรู้จักกันหมดนะฮะ ครับก็เป็นเกาหลีส่งออกครับผม ครับผม เอ่อ เกาหลีนะครับ ครับผม ครับ อ่าครับยี่สิบเก้าครับดูท่าแล้วอ๋อ เจ็ดวิครับเจ็ดวิครับ ไม่ฮะไม่แล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับง่ายๆ แล้วเสียงปรบมือครับ
Xin chúc mừng vận động viên giành
เป็นเหรียญทองเขาเรียกเป็นเหรียญ
chiến thắng trong trận chung kết hạng cân dưới bốn mươi chín ki lô gam của nữ và đã giành tấm huy chương vàng, vận động viên พาณิภัค
ทองที่ สี่ของที่เทควันโดครับ มาทำไม ล่ะฮะ
วงศ์พัฒนกิจ tới từ Thái Lan.
Congratulations, the gold medalist for women minus forty-nine kilogram, Panipak Wongpattanakit, Thailand.
ครับก็เหรียญทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหรียญทองสมัยที่สามของเทนนิส โค้ชเจ congratulations
นี่เอาแล้วครับ เดี๋ยว เอาแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับเหรียญทองซีเกมสมัยที่ สามติดต่อกัน
Ngay sau đây sẽ là trận chung kết
ของเทนนิสนะ ครับ
ครับเป็น อันดับที่สาม
hạng cân dưới tám mươi bảy ki lô gam của nam.
สามสิบหก ครับ เป็นอันดับที่สามสิบหกที่จะไม่แพ้ใครครับชนะ
Xin được giới thiệu vận động viên Adi Sararat đến từ Thái Lan giáp xanh
เป็นเหรียญทองซีเกม
và vận động viên Nicolas Amato đến từ Indonesia giáp đỏ.
สามสมัยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า แล้วก็ ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง
Xin mời hai vận động viên lên sân thi đấu.
เทนนิสก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์บอ
Coming up next, the final round of men minus
กว่าจริงๆแล้วหลังจากที่ประสบความสำเร็จทั้งแชมป์โลกหรือ
fifty-seven kilogram. In blue, represent Thailand, Adi Sarara.
เหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยหลังจากนี้ก็คือกำไรชีวิตแล้วนะครับ
In red, represent Indonesia, Nicolas Armanto.
ยินดีด้วยนะครับ นี่ก็คือจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรอบชิงชนะเลิศ เหรียญทอง รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับก็เทนนิส พาณิภัคก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเช่นเคยก็คือคว้าเหรียญทอง รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมแล้วก็นับเป็นเหรียญทองซีเกมสมัยที่สามติดต่อกันในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยว